สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 10 กันยายน 64 อัปเดตข่าวสารราคาทองล่าสุด มาอัปเดตและรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอัปเดตราคาทองวันนี้กันนะครับ ตามประกาศสมาคมค้าทองคำราคาทองปรับเพิ่มขึ้นบวก 50 บาท ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 27,750 บาท ขายออกที่ 27,850 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 27,257 บาท และขายออกที่ 28,350 บาทครับ ทองโลกโกลด์สปอตอยู่ที่ระดับ 1,797 เหรียญต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์ที่ 92.52 จุด และค่าเงินบาทอยู่ที่ 32 บาท 68 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ครับ สรุปราคาทองคำวันนี้ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 5.5 ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยราคาทองคำได้รับแรงหนุนหลังจากการประชุมธนาคารกลางยุโรป ECB ที่แม้ว่า ECB จะมีมติคงอัตราดอกเบี้ย และคงวงเงินของโครงการซื้อสินทรัพย์ตามมาตรการ PEPP ในการประชุมรอบนี้ อย่างไรก็ดีปัจจัยทำให้สกุลเงินยูโรแข็งค่าขึ้นมาจากที่การ ECB ระบุว่าปรับลดวงเงินในการซื้อพันธบัตรตามโครงการ PEPP ในไตรมาสที่จะมาถึงนี้ อย่างค่อยเป็นค่อยไป เมื่อเทียบกับช่วง 2 ไตรมาสที่ผ่านมา พร้อมกัน ECB ได้ปรับเพิ่มตัวเลขปริมาณการเศรษฐกิจยูโรโซนในปีนี้ โดยคาดว่าการขยายตัว 5% จากเดิมคาดการไว้ที่ 4.67% พร้อมปรับระดับค่าตัวเลขเงินเฟ้อสู่ระดับ 2.25% ในปีนี้ ซึ่งการแข็งค่าของสกุลเงินยูโรเป็นปัจจัย ติตันสกุลเงินดอลลาร์ให้อ่อนค่าลง จนหนุนให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ 1,800 เหรียญต่อออนซ์ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับทิศทางทองคำสามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ